รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ส่วนเสาร์และอาทิตย์อย่าลืมนะครับพบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus เริ่มต้นตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับและอย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราด้วยนะครับจะได้เอาไว้ฟังรายการของเราฟังสดก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้และก็เอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเชิญเลยนะครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับอีกทางเลือกหนึ่งในการลงทุนกองทุนบัวหลวงเสนอขายกองทุนใหม่บัวหลวงตราสารหนี้ชนิดระบุวันครบกำหนด 8/17 หรือ B Fixed Term 8/17 กองนี้อายุประมาณ 6 เดือนเสนอขายระหว่างวันที่ 9 จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้นะครับกองนี้เป็นลงทุนที่เน้นลงทุนในเงินฝากตราสารหนี้ภาครัฐและภาคเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศอายุประมาณ 6 เดือนประมาณการผลตอบแทน 1.4% ต่อปี 1.4% ต่อปีขนาดโครงการ 5,000 ล้านบาทนะครับกองนี้ลงทุนขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทเสนอขายระหว่างวันที่ 9 จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้สนใจกองทุนบัวหลวงตราสารหนี้ชนิดระบุวันครบกำหนด 8/17 หรือ B Fixed Term 8/17 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง 026746488 026746488 แล้วกด 8 หรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร 1333 นะครับมหกรรมยานยนต์เพื่อขายแห่งชาติ Big Motor Sale เริ่มแล้วที่ Benz Star Fac กับแคมเปญดีที่สุดแห่งปีเราให้คุณได้มากกว่านะครับโดยคุณชยุทธยังพิชิตกรรมการผู้จัดการบริษัท Star Fac จำกัดในนาม Benz Star Fac ผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการขอเอาใจคนรักรถ Benz มอบข้อเสนอเดียวกับงาน Big Motor Sale จัดแคมเปญเราให้คุณได้มากกว่าเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าว่าจะได้รับความคุ้มค่ากว่าที่อื่นๆอย่างแน่นอนสำหรับการซื้อรถยนต์ Mercedes-Benz จากทาง Benz Star Fac ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองพร้อมให้ราคาเทรดอินรถเก่ามากกว่าราคาตลาดสูงสุดถึง 100,000 บาทนะครับเริ่มได้แล้ววันนี้จนถึง 31 สิงหาคมนี้สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Benz Star Fac 02-248-6699 02-248-6699 หรือ www.starfact.co.th นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปดูกรณีศึกษาของบริษัท IHL นะครับหรือว่า อินเตอร์ไฮจำกัดมหาชนผมเชิญท่านประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท อินเตอร์ไฮจำกัดมหาชนหรือ IHL มาคุยให้เราฟังนะครับถึงแผนในการสร้างความเติบโตและการขยายธุรกิจรวมทั้งการเดินหน้าเพิ่มกำลังการผลิตเรื่องของการฟอกหนังนะครับคุณองอาจ ดำรงสกุลวงษ์ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัทอินเตอร์ไฮจำกัดมหาชนหรือ IHL พร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณองอาจสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะมาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับคุณองอาจครับ
โอ้ผมรอมานานแล้วครับที่จะได้มีโอกาสได้ออกรายการวิทยุของคุณยุทธนาเหมือนกันนะครับ
เป็นเกียรติครับก่อนอื่นครับคุณองอาจช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยนะครับว่าอินเตอร์ไฮจำกัดมหาชนหรือว่า
ครับผม
IHL ที่หลายคนรู้จักกันดีในนามของโรงงานฟอกหนังเนี่ยตกลงฟอกหนังประเภทไหนและทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมรถยนต์บ้างครับคุณองอาจครับ
ครับผมอินเตอร์ไฮจำกัดมหาชนนะฮะผมเป็นรุ่นที่3ในการทำอุตสาหกรรมฟอกหนังนะครับ
อืม
เราเลื่อนตัวเองจากอุตสาหกรรมฟอกหนังรองเท้าฟอกหนังเฟอร์นิเจอร์มาเป็นฟอกหนังเบาะรถยนต์นะครับ
อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ยอินเตอร์ไฮจำกัดมหาชนนะฮะครองตลาดรถยนต์ของรถญี่ปุ่นอยู่ประมาณ
ครับ
85% นะครับ
อือหือ
ถึง 90% นะครับในค่ายรถดังๆของบริษัทญี่ปุ่น
เป็นค่ายญี่ปุ่นเป็นค่ายไหนบ้างครับคุณองอาจครับ
อาทิเช่นค่ายรถโตโยต้าฮอนด้านิสสัน
อืม
นะที่เป็นหลักนะฮะแล้วทำต่อมาก็เป็นพวกมิตซูบิชินะครับ
อืม
แล้วก็ทำต่อมาก็เป็นพวกอีซูซุนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าประมาณ5แบรนด์นี้ก็คิดว่าน่าจะหมดของค่ายญี่ปุ่นแล้วครับ
<chuckles> อ๋อนี่คือหนังหุ้มเบาะรถยนต์เนี่ยมาจากอินเตอร์ไฮทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ผมไม่กล้าพูดว่า 100% นะฮะ 85% ก็แล้วกันครับ
ครับ อืมนะฮะแล้วนอกจากเบาะหุ้มหนังแล้วเนี่ยมีอะไรของอินเตอร์ไฮที่ทำแล้วเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมรถยนต์อีกบ้างครับคุณองอาจ
ครับผม เราทำเบาะหุ้มหนังเราทำหุ้มพวงมาลัยนะฮะและเกียร์และ
อ๋อ
door panel
ครับ
นะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะฮะ
ครับ
เราทำ Southeast Asia ทั้งหมดนะฮะยกตัวอย่างนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเราทำรถโตโยต้ารุ่นใดรุ่นหนึ่งเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะส่งออกไปโตโยต้ารุ่นนั้นใน Southeast Asia นี้ได้หมดนะครับ
อ๋อเหรอครับ
นะไม่ว่าจะเป็นเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซีย include ไปถึงอินเดียด้วยนะครับ
อ๋อถ้าทำรุ่นนี้ในเมืองไทยได้ก็ถือว่าจะได้โดยอัตโนมัติเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ดังนั้นจะพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าอินเตอร์ไฮเนี่ยจะโตมากจะโตน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการเติบโตของอุตสาหกรรมรถยนต์ญี่ปุ่นด้วยครับคุณองอาจครับ
ครับผม ก็ประมาณนั้นนะฮะในระยะที่ผ่านมาประมาณ10ปีแรกของการที่ทำค่ายรถญี่ปุ่นมานะครับ
ครับ
แต่ปัจจุบันเราเริ่มเปลี่ยนเทรนด์แล้วครับ
อ๋อเปลี่ยนยังไงครับคุณองอาจ
คือในตัวอินเตอร์ไฮเองนะฮะเรามีธุรกิจหลักๆอยู่3อย่างนะครับ
ครับ
ธุรกิจตัว แรกเลยที่เรานำเสนอก็คือธุรกิจเบาะอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับธุรกิจตัวที่2ก็คือ
อืม
service ฟอกคือเรารับจ้างฟอกธุรกิจตัวรับจ้างฟอกเนี่ยเราทำมา8ปีแล้ว
ฟอกอะไรยังไงบ้างครับ
ถ้ารู้จักรองเท้า Hush Puppy ผมเอารองเท้าของเขาเนี่ย
อ๋อ อาๆๆ
เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันละกัน Clarks Hush Puppy เขามีทั้งหมด20กว่าแบรนด์นะของ Wolverine Worldwide นะครับ
อื้อฮือ ครับ
เราจะเห็นว่าตัว Wolverine เนี่ยเป็นบริษัทรองเท้าที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ
อา ครับ
ปัจจุบันเนี่ยได้เพิ่มเติมมากกว่าการฟอกก็คือการย้อม
อันที่2ก็คือรับจ้างฟอกหนัง
ครับผม
ส่งให้กับทางรายใหญ่หลายรายทั้งอุตสาหกรรมรองเท้าทั้งผู้ฟอกหนังรายใหญ่ของโลกใช่ไหมอันนี้เป็นประเภทที่ 2ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วประเภทที่3ทำอะไรครับ
ประเภทที่3เนี่ยเราทำเกี่ยวกับอื่นๆนะฮะคำว่าอื่นๆของเราก็คือไม่ว่าจะเป็นเอา process ที่เราเหลือจากการผลิตเนี่ยเอามาทำโปรตีน
อืม
hydrolysate คือพอดีเรามีการพัฒนาสินค้าเราไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อาทิเช่นหลังสุดเนี่ยเราพัฒนาจากกากอุตสาหกรรมนะครับเอามาสกัดโปรตีน
อืม
เพื่อมาใช้ในอุตสาหกรรมฟอกหนังซึ่งปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เราใช้เป็นเมนอยู่นะครับเราใช้เดือนประมาณ80ตันถึง100ตันหลังจากนี้เนี่ยเราเอาหนังที่ไม่มีการฟอกเป็นหนังมาจากโรงฆ่าเลยนะเอามาสกัดเป็นคอลลาเจนเพปไทด์
อา ครับ ครับครับ อย่าบอกนะว่ากำลังจะขายอาหารเสริมด้วย
ประมาณนั้นล่ะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ใน
อ๋อ
stage ของการทำการทดลอง
ครับ
อย่างจริงจัง
เอาละครับ
นะครับ
นี่คือ3ธุรกิจหลักๆของ อินเตอร์ไฮ ที่ทำอยู่ณขณะนี้นะครับและใน 3ประเภทธุรกิจเนี้ยสัดส่วนแบ่งรายได้ปัจจุบันของแต่ละประเภทเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณองอาจครับ
ใช่ครับ ในปีนี้นะฮะตัวรับจ้างฟอกเนี่ยจะเพิ่มจาก 10 ถึง 12% มาเป็น 25%
รับจ้างฟอกเป็นประมาณ
นะครับ
25% นะครับต่อมาครับ
ครับผมจากอื่นๆเนี่ยจาก 10% เป็น 15%
แล้วที่เหลือล่ะครับ
แล้วที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของเบาะรถยนต์ 60%
อ๋อเบาะรถยนต์นี่ยังเป็นสัดส่วนแบ่งรายได้ส่วนใหญ่ประมาณ 60% ของรายได้ทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ
มาดูกันหน่อยว่าในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยแผนในการเดินหน้าสร้างความเข้มแข็งและเติบโตของ อินเตอร์ไฮ จะทำอะไรบ้างคุณองอาจไล่เลียงให้ฟังหน่อยครับ
ครับผมคาดว่าอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยคงจะยืนไปอย่างนี้นะครับ
หมายถึงว่าจะทรงๆใช่ไหมอุตสาหกรรมรถยนต์
ทร งอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยบางทีรถบางค่ายเขาก็โปรโมชั่นแถมเบาะหนังไปเรื่อย
อ่าฮะ
นะครับเราก็ไม่ได้มีธุรกรรมอะไรที่ผิดเพี้ยนไปก็คือยังคงค่าเหมือนปีที่ผ่านๆมามุมมองของอุตสาหกรรมฝั่ง service เนี่ย
ครับ
ก็จะเปลี่ยนไปเพราะ service เราก็จะรับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ อุตสาหกรรมฝั่ง
นะครับ
service ก็คือรับจ้างฟอกหนังถูกต้องไหมครับ
ฟอกหนังเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเพราะว่าเราคาดว่าเราน่าจะทำได้จนถึงกลางปีหน้าเนี่ยเราน่าจะทำได้ถึงวันละ8ตู้ถึง10ตู้
โอ้โห
นะครับ
จากเดิมเท่าไหร่ครับ
4ตู้ต่อวัน
โอ้เป็นเท่าตัวเลยใช่ไหม
เป็นเท่าตัวครับ
แสดงว่าในช่วงครึ่งหลังของปี ที่น่าจับตามองที่สุดก็คือในส่วนของภาคบริการฟอกหนัง
คือ ครับผมแต่พอเป็นปีหน้ากลางปีหน้าจะเพิ่มเติมเป็นอาจจะ10ตู้ต่อวันได้
ทำไมดีมานด์ความต้องการมันเพิ่มมากขึ้นเยอะล่ะครับเป็นเพราะอะไรครับคุณองอาจ
ผมมีรับจ้างฟอกมาแล้วหลายปีนะครับไม่ใช่ผมเพิ่งทำนะครับ
ครับ ครับ
ผมมีลูกค้ารายแรกก็คือวูเวอรีน
อืม
รายที่2คือมารูบินี่ของญี่ปุ่นนะครับเป็น trading ใหญ่ของญี่ปุ่น
ครับ
วูเวอรีนเป็นบริษัทที่อยู่ในอเมริกานะครับ
อา
แล้วก็มี GLI ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในฮ่องกงลูกค้าหลักๆมี3ราย
ครับ แล้วก็ยิ่งนับวันจะเพิ่มออเดอร์เพิ่มมากขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
แต่ เพิ่มคือเขาเพิ่มไปเรื่อยๆเลยฮะเขาเพิ่มไปไม่มีคำว่าสุดนะฮะ
อืม อืมอืมอืม
ปัจจุบันเนี่ยผมทำโรงงานใหม่โรงงาน10ผมเนี่ยเขาได้จองกันเต็มแล้ว
ครับ ครับเอ๊ะส่วนใหญ่หนังที่เขาส่งมาฟอกที่เราเนี่ยเป็นหนังอะไรเป็นหนังประเภทไหนบ้างครับเนี่ย
คือเรารับหนังฟอกอยู่2ชนิดนะครับ
ครับ
ชนิดแรกก็คือหนังหมู
อา
นะครับหนังหมูเนี่ยเรารับฟอกเนี่ยตอนนี้เราฟอกอยู่ประมาณ 20,000 ตัวต่อวัน
โทษนะพอพูดถึงหนังหมูผมนึกถึงของกินอย่างเดียวเลยอะเนี่ยถ้าไม่คุยกับคุณองอาจไม่รู้นะว่าหนังหมูเนี่ยเอามาฟอกแล้วเอาไปทำอะไรได้อีกอะเพิ่งมารู้วันเนี้ย
คืออย่างนี้นะฮะหมูบ้านเราไม่มีนะครับต้องเอาหมูอเมริกามาฟอกนะครับ
ฟอกหนังหมูแล้วเขาเอาไปทำอะไรต่ออะคุณองอาจ
เขาเอาไปทำรองเท้าครับเขาเอาไปทำรองเท้านะรองเท้าหลายแบรนด์ที่ใช้หนังหมูนะครับ
อ๋อ รองเท้าหนังหมูเนี่ยนะอาๆ
ใช่ครับใช่ครับเรามีไฮเทคนิคในการฟอกซึ่งมองไม่ออกหรอกครับว่าเป็นหมูหรือเป็นวัว
อืม <chuckles>
นะครับ
อ๋อนอกจากหนังหมูแล้วอีกประเภทหนึ่งเป็นหนังอะไรครับ
เป็นหนังวัวครับ
อันนี้เป็นหลักเลย
เป็นหลักเลยครับอันนี้เป็น worldwide เลยครับอันนี้ทั่วไปที่ส่งมาให้เรา
ธุรกิจใหม่ที่เอาอะไรนะสกัดโปรตีนจากหนังที่ฟอกย้อมแล้วก็ไปสู่ธุรกิจอาหารเสริมเนี่ยแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างจากนี้ไปครับเนี่ย
ผมคาดว่าธุรกิจตัวนี้เนี่ยมันน่าจะ approve ประมาณอยู่ในช่วงของปีนี้นะครับ
อืม
ปีนี้ผมคิดว่าทุกอย่างน่าจะลงตัว
ครับ
ในเกี่ยวกับเรื่องของผล test ในเกี่ยวกับเรื่องการทำ GMP นะครับเพราะว่าผมคงต้องไปสร้างโรงงาน
ครับ
GMP ใหม่
อืม
สำหรับธุรกิจตัวนี้ซึ่งเป็น request จากลูกค้ามานะครับผมมีส่งตัวอย่างของที่เราทำอยู่เนี่ยกลับไปที่เมืองจีนไปทำ
อ่า
cosmetic นะฮะ
ครับ
ผมส่งตัวอย่างตัวนี้ไปที่อิตาลีไปทำเรื่องของอาหารเสริม
อืม
นะครับผมมีส่งตัวอย่างบางตัวอย่างบางชุดกลับไปที่ญี่ปุ่น
ครับ
นะครับผมมีติดต่อไปทางต่างประเทศค่อนข้างหลากหลายมากในเกี่ยวกับเรื่องของโปรตีนเพปไทด์ hydrolysate เพปไทด์นี้นะครับ
ผลิตจากวัตถุดิบหนังที่เรามีถูกต้องไหมครับ
ถูกครับเป็น by-product ของเราที่เราเอาเข้ามาเป็นส่วนเกินที่เราตัดออกนะครับเอาทำเลยครับ
อา เอามาทำเป็นโปรตีนเพื่อจะมีการแปรรูปต่างๆเพื่อนำไปสู่เครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริมในรูปแบบต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
ฟังดูแล้วเนี่ยเป็นมิติใหม่ของ IHL เลยนะซึ่งหลายคนเนี่ยถ้าไม่รู้เนี่ยก็ยังนึกว่าเป็นโรงฟอกย้อมหนังอย่างเดียวนะ
ครับผมก็มีบางอย่างที่เขาถูกตำหนิผมมาก็คือผมทำหลายๆเรื่องเนี่ยผมไม่ชอบพูด
อืม
ผมบอกว่าผมไม่ทราบว่าจะไปพูดให้ใครฟัง ก็ได้รายการคุณยุทธนานี่แหละครับผมก็จะได้พูดได้นะครับผมก็ถึงบอกผมรอรายการคุณยุทธนามาพอสมควร
ครับ ยินดีครับยินดี
นะครับก็ดีใจมากที่ได้ออกรายการนะครับ
เอาละครับทีนี้คุณองอาจคงจะต้องมาช่วยเราสรุปจุดแข็งสำคัญของ IHL จำกัดมหาชนหรือ อินเตอร์ไฮ จำกัดมหาชนขอไม่เยอะขอไม่เกินสัก3ข้อครับคุณองอาจครับ
โรงงานฟอกหนังแต่ละโรงงานที่อยู่ในเมืองไทยนะครับก็มีโรงงานที่มีมาตรฐานเยอะๆเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
อินเตอร์ไฮเป็นโรงงานฟอกหนังโรงงานหนึ่งนะครับซึ่งเราก็อยู่ในเขตอุตสาหกรรมฟอกหนังเหมือนกัน
ครับ
แต่โรงงานของเรามีชื่อเสียงในทางด้านต่างประเทศมาก
อืม
เราได้มีการ approve ว่าเราเป็นโรงงาน1ใน6โรงงานที่ดีเด่นที่สุดจาก
อืม
Leather Magazine นะครับ
ครับ
ซึ่งปีหน้าเนี่ยเราเป็น1ใน6โรงงานทั่วโลก
อืม
นะครับซึ่งเราจะไป present หาเบอร์1ในปีหน้าที่ฮ่องกงนะครับ
ครับ
จาก Leather Magazine ที่ให้เรา approve เราว่า we are the best of the tanner of the year นะครับของปีหน้านี้
ครับ ครับจุดเด่นก็คือเป็นโรงงานมาตรฐานติดอันดับ1ใน6ของโลกถูกต้องไหมครับ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือข้อ1จุดเด่น
ใช่ครับ
ข้อที่2ครับคุณองอาจ
ข้อ2ของอินเตอร์ไฮเราเนี่ยเป็นโรงงานที่ค่อนข้างใหญ่มากนะฮะเราใหญ่มากแล้วเรามี
ฮะ
scope การทำงานค่อนข้างหลากหลายแล้วเราเป็นโรงงานเดียวนะฮะที่มีการพัฒนาสินค้าต่อเนื่อง ในการทำธุรกิจคือไม่ว่าจะเป็น
อืม
wave อะไรของเราออกมาเนี่ยเราทำเป็นสินค้าสำเร็จรูปออกมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรองเท้า
ครับ อืม
safety shoe จาก Black Bison
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหนัง
ครับ
นะครับซึ่งเราทำเป็นของชำร่วยแจกมามากมายและปัจจุบันเราทำเป็นสินค้าที่เรานำเสนอขายท่านทางเว็บไซต์ด้วยฮะในอนาคตนะครับ
ครับ ครับ ข้อ2ก็คือมีความยืดหยุ่นและหลากหลายในการผลิตออกมาตามความต้องการของตลาดได้มากขึ้น
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือจุดเด่นข้อที่2
ครับผม
จุดเด่นข้อที่3ข้อสุดท้ายคืออะไรครับคุณองอาจครับ
จุดเด่นของเราในข้อที่3นะฮะเรามีลูกค้าหลากหลายทั่วทุกมุมโลกนะฮะไม่ว่าจะเป็นทวีปยุโรปทวีปอเมริกาและทวีปเอเชียนะครับเรามีลูกค้าเต็มครบ3ทวีปแม้แต่ทั้งออสเตรเลียด้วยครับ
เออ อืม โอ้โหดีฮะดีเลยนี่เป็นการกระจายความเสี่ยงไปด้วยในตัวนะครับคุณองอาจ
ครับขอบคุณครับ
นะครับเอาละครับทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างอะไรคือความเสี่ยงและความท้าทายในการเดินหน้าทำธุรกิจของ อินเตอร์ไฮ ในช่วงครึ่งหลังของปีปัจจัยตัวแปรความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยหรือความท้าทายที่ว่าเนี่ยจะมีอะไรอยู่บ้างครับคุณองอาจครับ
ถ้าเรามองอย่างผิวเผินเนี่ยเราอาจจะมีความเสี่ยงบางส่วนนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานบ้าง
อ่า
แต่แรงงานปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลเองก็ได้พยายามซอฟปัญหาเรื่องของแรงงานไว้
ครับ
ในอนาคตเนี่ยเราเชื่อว่าเราจะทำ automation ของโรงงานสร้างใหม่เราจะเป็น automatic เกือบทั้งหมดฉะนั้นภาคการลงทุนก็น่าจะอาจจะสูงสักนิดหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ในระยะปี2ปีเนี่ยน่าจะเห็นผลได้ดีความเสี่ยงอีกอันหนึ่งก็คือมาจาก exchange rate
เรื่องอัตราแลกเปลี่ยน
ซึ่ง เรา เรารับค่าแรงค่าจ้างฟอกเนี่ยเป็น US ดอลลาร์ปัจจุบันเงินบาทเราค่อนข้างจะแข็งมากนะครับอันนั้นถ้าวนกลับมาเป็นเงินบาทเราอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
เราเลยกำลังคุยกันกับทางผู้ลงทุนหลายข้อว่าเราอาจจะใช้ US ดอลลาร์ forward ออกไปเลยฮะโดยที่ไม่ exchange ไปจ่ายค่าสินค้าที่เป็นวัสดุเคมีภัณฑ์
อืม
นะครับหรือเป็นหนังของอินเตอร์ไฮเองนะครับ
ครับดีครับ
อันนั้นก็จะลดเรื่องความเสี่ยงลงไป
ครับเอาละครับความเสี่ยงหลักๆนี่ยังมีอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือความเสี่ยงในการที่จะต้องลงทุนเพิ่มในเรื่องของเครื่องจักรต่างๆแต่ว่าก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องของการขาดแคลนแรงงานได้ด้วยนะครับแล้วก็ความเสี่ยงอีกข้อหนึ่งก็คือความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนั่นเองเพราะส่วนใหญ่เนี่ยรับมาเป็นดอลลาร์และก็ช่วงนี้บาทเราค่อนข้างแข็งนะครับ
นะครับ ครับผม ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
เอาละครับในฐานะประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการของอินเตอร์ไฮจำกัดมหาชนคุณองอาจจะฝากอะไรไปยังผู้ถือหุ้นจะฝากอะไรไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ตลอดระยะ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมดำรงตำแหน่งนี้มานะครับ
ครับ
ผมนำพาของบริษัทผมเข้าตลาดหลักทรัพย์ในระยะ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการจ่ายเงินปันผล
อืม
นะครับทุกๆปีนะปีละ2 ครั้งนะครับ
ครับ
ตามผลประกอบการนะฮะ
อ่า
ใดๆก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับอินเตอร์ไฮผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลเราก็มีนโยบายการจ่ายอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ
ว่าเราจะจ่ายเงินปันผลมากกว่า 40% ของที่เราทำกำไรมานะครับอันนี้ก็ผมขอฝากหุ้นอินเตอร์ไฮไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ ที่ผ่านมาอินเตอร์ไฮเนี่ยจ่ายเงินปันผลได้สม่ำเสมอขนาดไหนครับคุณองอาจครับ
ก็ทุกปีนะฮะทุกปีเราจ่ายมา10 ปีแล้วครับ
โอ้โหจ่ายมา10ปีต่อเนื่องนะครับสำหรับปันผลของอินเตอร์ไฮ
ครับผมต่อเนื่องเลยครับไม่เคยเว้นละครับ
จะถือว่าอินเตอร์ไฮเนี่ยเป็น Dividend Stock หรือว่าเป็น Growth Stock ครับคุณองอาจครับ
Dividend Stock ครับ
นะจะถือว่าถ้านึกถึง Dividend Stock เนี่ยให้นึกถึง IHL หรือว่า อินเตอร์ไฮ จำกัดมหาชนนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับพี่ครับ
เอาละครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งและก็ขอบคุณมากที่คุณองอาจสละเวลามาคุยกับเรานะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณองอาจครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับคุณยุทธนาครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับคุณองอาจ ดำรงสกุลวงศ์ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัทอินเตอร์ไฮจำกัดมหาชนหรือ IHL นะครับมาคุยให้เห็นทิศทางถึงการเดินหน้าสร้างความเติบโตในด้านต่างๆของอินเตอร์ไฮนะครับมุมมองจากทางโบรกเกอร์อย่างบล.กรุงศรีนะครับและ recommend ซื้ออินเตอร์ไฮให้ราคาเป้าหมายไว้ที่13 บาทสำหรับบล.กรุงศรีนะครับและ recommend ซื้ออินเตอร์ไฮราคาเป้าหมาย13 บาทส่วนทางไอร่าครับและ recommend ซื้ออินเตอร์ไฮราคาเป้าหมาย13 บาท 80 สตางค์นะครับไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยล่ะครับส่วนเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทก็มีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับท่านที่กำลังหาสถานที่พักผ่อนแบบครอบครัวหรือสัมมนาบริษัทเป็นหมู่คณะแบบชิลๆในวันธรรมดานะครับพบกับบูธของเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทได้ที่โซน C ชั้น 2 บูธ CC 116 ถึง 117 ในงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 21 ตั้งแต่วันที่ 10 จนถึง 13 สิงหาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ด้วยแพ็กเกจสุดพิเศษ พักแบบชิลๆ 2,290 บาทต่อ 2 ท่าน และแพ็กเกจชิลอีกมากมาย พร้อมรุ่นกระเป๋าล้อลากสวยหรูวันละ 1 ใบได้ทุกวันภายในงานด้วยสำหรับลูกค้ากลุ่มใหญ่หรือบริษัทซื้อ 10 ห้องแถมฟรี 1 ห้อง เฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะครับ แล้วพบกันได้ที่งานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 21 ระหว่างวันที่ 10 จนถึง 13 สิงหาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ท 088 504 9991-3 088 504 9991-3 หรือ Line @เขาใหญ่แฟนตาซีเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทรีสอร์ทที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสง จันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับ เวลาหมดแล้วครับ ผมยุทธนาลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ ส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงศ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน